สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ แม่วันนี้วันที่อะไร วันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะ ที่ลำพูนมีงานที่วัดพระธาตุหริภุญชัยค่ะ แล้วก็ใกล้จะหมดงานทอดกฐินแล้วนะคะ ก็คือ วันที่ 8 พฤศจิกาเขาจะเริ่มทยอยหมดงานกฐินไปแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ ตอนกลางคืนที่ลำพูนเริ่มมีการลอยกระทงกันแล้วนะคะ ทางว่านลำไพแม่แล้วก็ แม่ของน้องเขยได้เดินทางมาจากน่านนะคะ ได้มาช่วยกันทำกระทงตอนนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะโชว์ว่าความสวยงามของลอยกระทงนี่เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าแม่เขาจะ เตรียมตั้งแต่เช้า แล้วก็ให้อ้อมซื้อลวดมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็ช่วยกันดัดลวดเพื่อจะเอาไว้เสียบกระทงนะคะ เดี๋ยวดู ไปเลย นี่ อันนี้คือดอกที่เตรียมมาเอาไว้ใส่กลางคืนนะคะ ก็จะซื้อที่ป้าลอยอะค่ะ บานมะรู้โรย แม่อันนี้ดอกอะไรยังไหม อันนี้ห้องว่าดอกยัง แล้วก็มีดอกที่
อัน ยายพามาค่ะ
ดอกลำเจียก
แม่เอามา เขาบอกว่าดอกนี้หอมมากๆ อันนี้ค่ะ คือมาจากบ้านของ ใครแม่
อยู่ลอย
อันนี้จากบ้านยายลอยเป็นบ้านบาน
เป็นดอกกะแกด
ไม่รู้โรย แล้วก็ดอกอันนี้ดอกยังไหม
ดอกกาแกดบ้านเฮาคนห้องลำเจียก คนใต้ห้องเราลำเจียกบ้านเฮาดอกกาแกด
ดอกกะแกด
ดอกกาเก
ดอกกะแกดดอกมันจะมาเก่าเนี่ยดอกไม้มาเก่า
อ๋อ ดอกบักเกาดอกกาแกดนี่ก็เจ้า
ดอกโบราณ อืมดอกกะแกด
ภาษาไทยก็คือดอกลำเจียกนะคะเนี่ย อันนี้ดอกลำเจียก จะอยู่ที่บ้านป่า
ข้าเสียว
เขียว ก็คืออยู่ที่บ้านป้าเขียวข้างบ้านป้าลอยนะคะ
เขามีอยู่เนาะ
ก็ เอาไว้ใส่กลางคืน แล้วก็อันนี้ทยอยกลับกล้วยมาละก็จะมีแผนกตัดนี่นะคะ
เดี๋ยวปอมบอกไปตังบนเดี๋ยวเก็บใส่ถุง เก็บใส่กระสอบ
อันนี้แม่ แผ <laughs> นกประกอบ ใบตอง อันนี้ยายเลียว ทำ กลีบมันไว้นะคะเนี่ยสวยมากเลย
เท
ก็จะมีหลายแบบนี่ค่ะ นี่แช่น้ำไว้ก็จะไม่เหี่ยวแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปฟรีซใน กล่องน้ำแข็งอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้ไม่เหี่ยว สวยเนาะ อันนี้ก็แบบใกล้สำเร็จแล้ว นี่นะคะ ตอนกลางคืนใส่ดอกไม้ก็สวยแล้วค่ะ นี่ก็จะใช้ลวดกับตะปูนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามีไม้กลัดก็ดี แต่ว่า เราก็จะใช้แบบนี้มันจะได้แบบหนาแน่นหน่อย นี่ค่ะ แม่ค่อยๆทำไป อันนี้เราจะทำไว้เตรียมไว้กลีบจะเตรียมไว้ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะเนี่ย <laughs> อันนี้ส่วนที่ทำไว้สำเร็จก็จะมีหลายแบบตามจินตนาการ อันนี้ถ่ายมุมกว้าง โอเค ค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นนี้ณวัดพระธาตุนะคะ เจอกันที่แผงแม่เกียงพาขายลอยกระทง <laughs> สวัสดีค่ะ